สาวสวยญี่ปุ่นคนนี้เธอมีชื่อว่าไมบารุ ซึ่งตัวของเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อมาลิ้มลองอาหารของเมืองไทยในรอบปี ซึ่งในวันนี้ตัวของเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่เมืองไทย และในวันนี้เธอจะไปที่ร้านอาหารไหน และทานอะไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เปิดคลิปมานะคะ ตัวของไมบารุ เธอก็ได้อยู่ที่ร้านขายโจ๊กแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าที่ฉันมาที่นี่ เพราะมาทานอาหารเช้า จากนั้นเธอจึงได้สั่งโจ๊กมาหนึ่งถ้วย พอโจ๊กมาเสิร์ฟแล้ว เธอก็ได้ลองกินโจ๊กดู เธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ ฉันชอบโจ๊กมากกว่าข้าวต้ม เพราะว่าโจ๊กมันจะมีหมูเด้งมาให้กินด้วย ซึ่งมันอร่อยมาก เมื่อกินโจ๊กหมดแล้ว หลังจากนั้นตัวของเธอก็ได้มาที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามานั่งภายในร้านแล้ว ไมบารุ เธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาหนึ่งชาม พอเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่าฉันชอบมันมากๆ เพราะเส้นมันเหนียวนุ่มและลื่นคอดี แถมน้ำซุปก็มีรสชาติที่อร่อย จากนั้นไมบารุ เธอก็ได้มาลองชิมบะหมี่แห้งที่แฟนของเธอได้สั่งมา เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยแต่เผ็ดมากๆ อาจเป็นเพราะฉันไม่ได้กินของเผ็ดมานานแล้ว เมื่อกินอาหารกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เดินออกมาจากร้าน หลังจากนั้นจึงพากันเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงที่ร้านขายข้าวแกงแห่งหนึ่ง และเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าที่ร้านนี้ได้รับดาวมิชลินด้วย เธอบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆ ที่ร้านนี้ได้รับดาวมิชลินเร็วขนาดนี้ ฉันคิดว่าร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย เมื่อเธอเปิดประตูเข้ามาภายในร้านแล้ว ตัวของเธอก็ได้ไปหาโต๊ะนั่ง เมื่อมานั่งที่โต๊ะแล้วไมบารุจัง เธอก็ได้บอกว่าครั้งล่าสุดที่ฉันมา ฉันได้สั่งแกงพะแนง และมันก็อร่อยมาก แต่ครั้งนี้ฉันจะสั่งแกงเหลือง เพราะว่าครั้งก่อนฉันยังไม่ได้ลองกินมันเลย พออาหารมาเสิร์ฟแล้ว เธอก็ได้ลองชิมดู เธอบอกว่ามันอร่อยสุดๆ รู้ได้เลยว่าความสามารถของคนไทยในการทำอาหารมันน่าทึ่ง และรสชาติก็ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ จากนั้นนะคะ ตัวของเธอก็ได้มาลองชิมเมนูอีกอย่างที่เธอได้สั่งมา นั่นก็คือยำหมูมะม่วง เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ครัวที่นี่ทำอาหารได้อร่อยจริงๆ ในเวลาต่อมาตัวของไมบารุ เธอได้เข้ามาที่ร้านคาเฟ่ After You เพื่อมาทานบิงซูชาไทย พอมานั่งที่โต๊ะแล้ว เธอก็ได้มาลองชิมบิงซูที่เธอสั่งมา พอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆ เนื้อครีมที่อยู่ด้านบนของบิงซูไม่หวานเกินไป และตัวของน้ำแข็งที่มีรสชาติของชาไทยก็เข้ากันมากๆ แถมด้านล่างของถ้วยก็ยังมีพวกขนมปังอยู่ก้นถ้วย ซึ่งมันอร่อยมาก เมื่อเธอทานบิงซูเสร็จแล้ว ตัวของเธอก็ได้ออกมาจากร้าน หลังจากนั้นนะคะ ตัวของเธอก็ได้มาที่ร้านท่านหญิง พอเข้ามานั่งในร้านแล้วไมบารุ เธอจึงได้สั่งต้มยำกุ้งและปูผัดผงกะหรี่ พอเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่า ต้มยำกุ้งรสชาติดีมาก เนื้อกุ้งมีรสหวานและแน่น ส่วนน้ำซุปมีรสเปรี้ยวและเผ็ด ฉันชอบมันมากๆเลย ส่วนปูผัดผงกะหรี่ก็อร่อยมากๆ แต่รสชาติค่อนข้างเบาแต่อร่อย ต่างจากที่สมบูรณ์โภชนามาก เพราะที่นั่นปูผัดผงกะหรี่มีรสชาติเข้มข้นกว่าที่นี่ ในเวลาต่อมาพอตกเย็นแล้วไมบารุกับแฟนของเธอ พวกเขาก็ได้มาเที่ยวที่ร้านอาหารบ้านส้มตำ เมื่อเข้ามาภายในร้านแล้ว เธอก็ได้ไปสั่งส้มตำ จากนั้นจึงได้ไปหาโต๊ะนั่ง พออาหารมาเสิร์ฟ เธอก็ได้ลองชิมส้มตำของร้านนี้ เธอบอกว่ามันอร่อยอย่างน่ามหัศจรรย์ มีกลิ่นหอมของกุ้งแห้ง และความสดชื่นของมะนาว ฉันประทับใจจริงๆ ที่ได้มากินอาหารไทยในรอบปี ต่อมาไมบารุ เธอจึงได้ไปลองกินคอหมูย่าง เธอบอกว่ามันอร่อยจัง จากนั้นเธอก็ได้ไปลองกินไก่ย่าง เธอบอกว่าไก่ย่างก็อร่อยดี แล้วก็มาที่เมนูสุดท้ายนะคะ ซึ่งเธอก็ได้สั่งกุ้งแช่น้ำปลามา เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยสุดๆเลย รสชาติของอาหารสมดุลมาก กุ้งกระเทียมและใบสะระแหน่ เมื่อกินทั้ง 3 อย่างพร้อมกัน มันช่วยเพิ่มรสชาติและความอร่อยของอาหารจานนี้ได้มากเลย ฉันรู้สึกประหลาดใจมากๆ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ